อาจารย์ตุ้ยศุภวัฒน์ลูกชายป๋าต๊อกเสียชีวิตหลังรักษาโควิดหายกลับบ้านไปแค่1วันเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม คุณหมอได้อนุญาตให้กลับมากักตัวพักฟื้นที่บ้านได้แต่สภาพร่างกายยังไม่สู้ดียังมีอาการอ่อนเพลียและหายใจติดขัดซึ่งอาจจะเป็นผลมาจากโรคประจำตัวที่แทรกซ้อนขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวในตอนที่ได้รับการรักษาโควิด -19 ในเวลา 19 นาฬิกาของวันเดียวกันหลังกลับจากโรงพยาบาลได้เพียง 4 ชั่วโมงอาจารย์ตุ้ยเกิดอาการถ่ายเป็นเลือดในปริมาณที่มากพอสมควรและได้นอนแน่นิ่งไปแต่ยังมีสติตอบรับญาติจึงได้นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลภูมิพลซึ่งทางคุณหมอได้แจ้งว่าอาจารย์ตุ้ยหัวใจหยุดเต้นตั้งแต่อยู่บนรถพยาบาลแล้วเนื่องจากอาการช็อกเพราะเสียเลือดและขาดน้ำมากคุณหมอได้ปั๊มหัวใจจนทำให้หัวใจกลับมาเต้นได้อีกครั้งและให้เลือดประมาณ10ถุงใช้เครื่องช่วยหายใจแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเพราะสมองขาดออกซิเจนเป็นเวลานานระบบภายในร่างกายไม่ตอบสนองการรักษาเนื่องจากอวัยวะภายในล้มเหลวมีอาการหอบภาวะไตไม่ปกติและเลือดเป็นกรดสูงจนกระทั่งช่วงบ่ายของวันที่ 16 พฤษภาคมคุณหมอได้แจ้งว่าอัตราการเต้นของหัวใจและชีพจรลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเวลา 18:45 น.คุณหมอแจ้งกับทางครอบครัวว่าอาจารย์ตุ้ยได้จากไปอย่างสงบ